ครัวไทยในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ วันนี้หวานจะพามาทำซอสเห็ดใส่ครีมนะคะ วันนี้หวานใช้เป็นเห็ดโมรีค่ะ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะคะ เสิร์ฟได้กับหลายเมนูเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเห็ดอันนี้เราใช้เห็ดผึ้งหวานที่เราเก็บได้ตอนหน้าร้อนเยอะๆนะคะ เชื่อว่าทุกบ้านจะต้องตากแห้งไว้ค่ะ เอามาทำก็ได้นะคะ นี่คือหน้าตาของเห็ดโมรีนะคะ จะเป็นหัวหยิกๆอย่างนี้นะคะ เราใช้แห้งนะคะ น้ำแช่เห็ดเราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราได้ใช้อีกค่ะ ที่นี่จะอยู่ที่ประมาณกิโลละ สามร้อยถึงห้าร้อย ยูโรนะคะ เห็ดอันนี้ แต่ถ้าเราใช้เห็ดผึ้งหอมราคาก็จะถูกลงหน่อย เห็ดผึ้งหวานที่เราเก็บได้เยอะๆนะคะ ราคาก็จะถูกลงหน่อย รสชาติก็ใช้คล้ายๆกันค่ะ เราจะเสิร์ฟกับสเต็กเนื้อก็ได้นะคะ สเต็กเนื้อสันใน เสิร์ฟส่วนมากจะเสิร์ฟกับเนื้อค่ะ ซอสอันนี้ เมื่อกี้เราผัดให้หอมแล้วนะคะ หวานจะผัดใส่เนยนะคะ ผัดใส่เนยหอมแดง ผัดใส่เนย เมื่อกี้มีหอมแดงหั่นเล็กๆประมาณสามขีดนะคะ สามขีดหวานจะใช้กระเทียมแค่หนึ่งช้อนเองค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะหวานจะใช้ไม่เยอะ พอผัดให้หอมแล้วหวานก็จะมาเผาเหล้าคอนยักนะคะ ตั้งกระทะ ตั้งใส่หม้อให้ร้อน แล้วก็จุดไฟเผาให้แอลกอฮอล์มันออกให้หมดนะคะ แล้วก็จะเอาไปใส่ในเห็ด คนให้เข้ากันนะคะ หวานใช้เป็นเหล้าคอนยักนะคะ ประมาณหนึ่งแก้ว ถ้าใครไม่มีเหล้าคอนยักก็ใช้เหล้าวิสกี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะเป็นไฟลุกขึ้นนะคะ ก็คือเผาให้แอลกอฮอล์มันออกให้หมดค่ะ ผัดให้หอมเสร็จแล้วหวานก็จะมาตั้งหม้ออีกใบหนึ่ง หวานจะใช้ครีม สามลิตรนะคะ วันนี้เห็ดประมาณสามขีดค่ะ เห็ดแห้งจะได้เยอะมากเลยค่ะ กิโลหนึ่งจะอยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย ยูโรนะคะ เห็ดอันนี้ ถ้าใครมีสดก็ใช้สดได้นะคะ บางประเทศเราจะมีสดค่ะ แต่ที่นี่เราไม่มีค่ะ เราก็ใช้แห้ง แห้งก็หอมเหมือนกันค่ะ หวานก็จะใส่ตั้งหม้อแล้วก็ใส่ครีมสามลิตรนะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากค่ะ มีรสดีของที่นี่ แล้วก็เกลือ แล้วก็พริกไทยแค่นั้นเองค่ะ รสดีของที่นี่ เดี๋ยวหวานจะเอากระปุกให้ดู มันจะมีรสวัว รสปลา แล้วก็รสไก่นะคะ วันนี้หวานจะใช้รสดีเป็นกลิ่นวัวนะคะ หรือที่นี่เขาจะเรียกว่าฟงเดอโวค่ะ ตั้งหม้อครีมให้ร้อนเสร็จ หวานก็จะเอาเห็ดที่ผัดไว้ลงมาใส่ในครีมนะคะ เห็ดที่เราผัดให้หอมแล้วก็จะเอามาใส่ในครีม อย่างที่บอกค่ะ เห็ดอันไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครชอบเห็ดอะไรก็ใช้ได้ค่ะ เห็ดปารีสที่แบบมีหาขายตามห้างก็ทำแบบนี้ สูตรเดียวกันเลยค่ะ แต่เราจะเปลี่ยนที่เห็ด นี่ค่ะที่หวานบอกว่าฟงเดอโวนะคะ วันนี้หวานจะใช้เป็นกลิ่นวัว จะเหมือนรสดีเลยค่ะ อันนี้ หวานก็จะเอามาคนใส่กับน้ำที่แช่เห็ดเมื่อกี้นะคะ เอามาคนแล้วก็ตั้งไฟให้เดือด พอเดือดเสร็จแล้วเขาก็จะเริ่มข้นขึ้นค่ะ เหมือนกับว่ารสดีของเขาจะผสมแป้งไว้แล้ว เครื่องปรุงมีแค่นี้เองค่ะ แล้วก็เกลือกับพริกไทย เกลือกับพริกไทยก็ชิมเอานะคะ แล้วแต่ชอบ ถ้าใครทำน้อยก็ชิมเอา แต่วันนี้หวานใช้ทำสามลิตรค่ะ แล้วครีมอันนี้มันจะติดหม้อบ่อยมากเลยนะคะ เราต้องคนบ่อยๆค่ะ ติดหม้อง่ายมากเลยนะคะ ถ้าติดแล้วก็จะไหม้ก็จะได้กลิ่นเหม็นไหม้เลยค่ะ คือทิ้งไม่ได้เลยค่ะ ทำซอสอันนี้จะอยู่เฝ้าหน้าเตาตลอด เห็นไหมคะ น้ำเขาจะเริ่มข้นขึ้นแล้ว น้ำที่หวานใส่กับรสดีของที่นี่เมื่อกี้ เขาจะเริ่มข้นขึ้นมา เราก็จะเอาไปใส่กับครีม แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วเขาก็จะเริ่มข้นขึ้นมา เราก็จะดูที่ความข้น แต่ถ้ามันใสไปเราก็จะตั้งหม้อต่ออีกที ตั้งไฟต่ออีกทีนะคะ ถ้าได้ความข้นได้แล้วเราก็ปิดเลยค่ะ ปรุงรสเกลือพริกไทยแค่นั้นเองค่ะ วันนี้หวานจะเอามาเสิร์ฟกับไก่งวงนะคะ ไก่งวงม้วนยัดไส้ แล้วก็เอาไปนึ่ง แล้วก็เอามาดาดไฟให้เหลืองหอม นี่ค่ะ หน้าตาเห็ดโมรีของเรานะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อีกเมนูหนึ่งหวานเสิร์ฟกับพวงนมนะคะ ที่เห็นนี้จะเป็นเห็ดผึ้งหอมสูตรเสิร์ฟกับพวงนม แล้วก็เสิร์ฟกับเตะสเต็กเนื้อสันในก็ได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สงสัยอันไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ